ลานโพธิ์แห่งนี้ ก็เพื่อไว้ สักการะ เคารพบูชา การบูชาบุคคลผู้ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด เป็นเหตุแห่งความเจริญของชีวิต ซึ่ง เรื่องของการบูชาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้หลายที่ในมงคลสูตร ก็มีการตรัสเอาไว้ ตลอดจนถึงในคัมภีร์อปาทานเถรคาถา เถรีคาถา ก็จะมีการกล่าวถึง การปรารภบุญเนื่องด้วยการสักการะ เคารพบูชาถึงแม้ว่าจะเป็นในส่วนของอามิสบูชา แต่การที่ จะจบลงด้วยการปฏิบัติบูชา จะปฏิเสธนะกุศลในส่วนเบื้องต้นไม่ได้เลย นะซึ่งการ บูชาด้วยอามิสเนี่ยก็ถือว่าเป็นในส่วนของกุศล นะเบื้องต้นนะก็อาศัยกุศลประเภทนี้ แล้วก็มี การปรารถนามรรคผลนิพพานเป็นที่ตั้ง เมื่อบุญบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว ก็จะจบลงด้วยการ ปฏิบัติบูชา นะสุดท้ายก็ต้องเชื่อมโยงไปหาการ ปฏิบัติบูชาฉะนั้นกุศล นะทุก ประเภทไม่ว่าจะเป็นทานศีล นะหรือกุศลอื่นใดก็ตามที่ ปรารภขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้น ก็จะเชื่อมโยงไปถึงการปฏิบัติเพราะหากว่าบุคคลไม่ประพฤติปฏิบัติ ไม่สามารถที่จะ นำตนให้พ้นไปจากทุกข์ ทางปวงได้นะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ก่อนที่เราทั้งหลายจะได้ร่วมกันบูชาสักการะ เจดีย์ทั้งสามนะที่อยู่ณเบื้องหน้าของเรา นะก็จะได้ให้ท่านอาจารย์มาณัฐวุฒิวิสุทโธได้กล่าว อานิสงส์นะของการบูชาสักการะ ในค่ำคืนวันนี้ก็ขอนิมนต์
นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระ ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกา ในค่ำคืนมื้อนี้ เป็นมื้อที่สอง ของการ ปฏิบัติบูชา ขอให้เราท่านทั้งหลาย นะ ช่วงนี้เป็นการ ปฏิบัติบูชา เหตุจังใดจึง จึงจะได้จะได้ชื่อว่าปฏิบัติบูชา มานั่งอยู่หน้าต้นโพนี้ปฏิบัติยังไง เดินจงกรมรอบ เดินจงกรม ก็ได้นะก็ได้เหมือนกัน เรียกว่าปฏิบัติบูชา หรือจะกำหนด รูปนาม กำหนดรู้ทุกข์ อย่างนี้เป็นต้น เพื่อจะน้อมเป็นปฏิบัติบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญ บุคคลใด เที่ยวไป สักการะบูชากราบไหว้ แม้ตั้งหลายร้อยปี พอพาบริวารของตนไป เที่ยวกราบไหว้สักการะบูชา แต่พระองค์ก็ไม่ได้สรรเสริญ พระองค์สรรเสริญการปฏิบัติบูชา แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ทิ้งหรอกทั้งสองอย่าง เราชาวพุทธทั้งหลายก็ ทำตามสมควรแก่เหตุปัจจัย บางทีปฏิบัติไม่ไหว ไม่ได้ ก็ใช้การ บูชาด้วยอามิสบูชา เรื่องราวที่จะนำมาเล่านี่เป็น เป็นอามิสบูชาที่ปรากฏอยู่ใน พระไตรปิฎก ครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระอรหันต์ในกาลก่อนทั้งหลาย ก่อนที่จะมาบรรลุธรรม ในสำนักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งอดีตกาลพุทธกาล ท่านเหล่านั้นก็ล้วนแต่ เคยผ่านการ บูชาพระพุทธเจ้ามาทั้งนั้น ดังจะยกตัวอย่าง พระมหากัจจายนะ พระมหากัจจายนะนี่เป็น เป็นพราหมณ์ อดีตกาลของท่าน ท่านเล่าไว้อย่างนี้ว่า ท่านได้บำเพ็ญบุญญาธิการไว้ ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมา ได้สั่งสม คุณงามความดี เขาเรียกว่าสร้างกุศลสมภารไว้ ที่จะเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัยแก่ พระนิพพาน นะ เรามาอยู่ตรงนี้เราก็ได้เรียกว่าสร้างสมอุปนิสัยปัจจัย ซึ่ง เป็นการไต่เต้าเข้าไปถึงการบรรลุคุณวิเศษ มีพระนิพพาน ท่านก็ได้ สั่งสม บุญญาบารมี อันเป็นปัจจัยแก่นิพพานมาในภพนั้นๆนะ ในห่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าได้ทรงพระนามว่าปทุมุตตระ ท่านมหากัจจนะอดีตครั้งนู้น ท่านได้บังเกิดใน ตระกูลคฤหบดีมหาศาลมีทรัพย์อยู่ แปดสิบโกฏขึ้น นะ ได้เจริญวัยวันหนึ่งได้ฟังธรรมในสำนักพระศาสดา เห็นภิกษุรูปหนึ่ง ที่พระศาสดา คือพระพุทธเจ้าปทุมุตตระนั้น ได้ตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งที่เป็นเอตทัคคะ ก็เรียกว่าเอตทัคคะผู้เลิศใน ในวิชานั้นๆ ในส่วนความรู้นั้นๆก็จะมีหลายท่าน ในพระศาสนาของเราก็มีอยู่ทราบกันดีก็มีพระ มหาสาวก อัครสองท่าน แล้วก็ พระเถระผู้ใหญ่ ก็เรียกว่า มีอยู่แปดสิบท่านอย่างเนี้ยเป็นผู้เลิศได้ตำแหน่ง ทั้งภิกษุก็มี อุบาสกอุบาสิกาก็มีนะ ได้ตำแหน่งที่ ท่านเหล่านั้นปรารถนาปรารถนามาแล้ว ก็ได้เห็น ทำไมถึงได้ตั้งความปรารถนาอย่างนั้น ก็ได้เห็น การ คือได้เห็นมาก่อนได้มีคนเคยทำมาก่อน มีคนเล่าให้ฟังแล้วก็ได้เห็นมาด้วยว่า อ๋อคนอย่างนี้เนี่ย ท่านได้ถูกตั้งไว้ในตำแหน่งที่สูง ก็เลย ปรารถนาตำแหน่งอย่างนั้นบ้าง ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะ อย่างเช่นพระอานนท์เถระของเรานี่ สมัยก่อนท่านก็ เป็นอุบาสกอุบาสิกาเข้าไปอุปถัมภ์อุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ไปเห็น ไปเห็นท่านตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่ง เป็นผู้พุทธอุปถาก รู้สึกตอนนั้นจะจะเห็นว่า ภิกษุรูปนี้ ที่เป็นอุปถากในสมัยนั้น ได้เข้าเฝ้าได้รับ ความกรุณาเป็นพิเศษจากพระพุทธเจ้า เข้าเฝ้าทุกครั้งที่ต้องการอุปถัมภ์อุปถากอย่างใกล้ชิด ใครจะผ่านไปผ่านมา ก็ต้อง ผ่านพระรูปนี้ก่อนล่ะพาเข้าไปเฝ้า เป็นเป็นเลขาหน้าห้องว่าอย่างนั้นเถอะ ใครจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ต้องผ่านท่านนี้ก่อน แล้วก็ มีความเข้าใจว่าพระรูปนี้นี่ได้ตำแหน่งใหญ่ ใหญ่จริงๆ จะทำอะไรก็ต้องผ่านรูปนี้หมดเลยเป็นเลขาส่วนตัวว่าอย่างนั้นนะนะ ก็เลยตั้งความปรารถนาอย่างนั้นบ้าง นั้นเป็นเรื่องราวของท่านพระอานนท์ ของท่านพระมหากัจจายนะ ท่านก็ได้เห็น พระพุทธเจ้าตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ไว้ในตำแหน่งภิกษุผู้จำแนก จำแนกอัต อัฏฐะเนี่ย ที่พระองค์ตรัสโดยย่อ ให้พิสดารได้ พระองค์จะแสดงธรรมโดยย่อแก่ภิกษุทั้งหลาย พอแสดงธรรมเสร็จแล้วพระองค์ก็ เสด็จเข้ากุฏิเลย ภิกษุเหล่านั้นไม่เข้าใจ ก็นำเนื้อความนั้น ไปถามท่านพระมหากัจจายนะนี่แหละ ก็ได้ท่านก็ได้อธิบายขยายความพิสดารได้ นะ ท่านก็เลยตั้งตำปรารถนาตำแหน่งอย่างนั้นบ้าง นะตั้งปณิธานแล้ว นะพอตั้งตำตั้งความปรารถนาต่อหน้าพระพุทธเจ้านั่นแหละว่าเราจะ อยากจะเป็นอย่างนั้นบ้าง ก็เลย เริ่มบำเพ็ญบุญมีทานเป็นต้น ตรงนี้สำคัญญาติโยม เราจะ ได้คุณวิเศษในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า โดยที่สุดจนเป็นพระอรหันต์นี่ รวมไปถึงตำแหน่งต่างๆ ตำแหน่งผู้เลิศต่างๆ ทุกสิ่งอย่าง ล้วนได้มาเพราะบุญ ล้วนผ่านการ บำเพ็ญบุญมาทั้งนั้น มีทานเป็นต้น ท่านได้ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย หลังจากที่ทำบุญแล้ว ชีวิตก็ไม่ยืนยาวหรอกจะเกิดอยู่ ร้อยวันพันปีก็ต้องตายอยู่ดีๆนะ ท่านก็เลยเล่าว่า ละท่านบำเพ็ญบารมีแล้ว ก็เลยได้ตายจากมนุษย์ได้ท่องเที่ยวไปใน สุคติโลกสวรรค์ ในเทวดาและมนุษย์ไปไปมามาอยู่อย่างนี้ ด้วยอำนาจการ บำเพ็ญกุศลในพระศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสุเมธะ พระพุทธเจ้าองค์ใหม่แล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยท่านบำเพ็ญบารมีใน พระศาสนาพระพุทธเจ้าชื่อว่าปทุมุตตระ ต่อมาได้ ไปเกิดเป็นมนุษย์ ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุเมธะ ท่านได้เป็น วิทยาธร วิทยาธรนี่เหาะได้ เป็นผู้มีฤทธิ์มีวิชา เหาะไปทางอากาศ พอเหาะไปทางอากาศก็ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งที่ไพศาล เห็นที่ราวป่า เห็นก็รู้ว่าทราบว่าเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนบุคคลเหล่านี้ หน้าตาผิวพรรณแบบนี้ รูปทรงอย่างนี้ เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ก็มีจิตเลื่อมใส ขณะที่เหาะผ่านไปนะ ขณะที่เหาะ ก็เลยได้ลงมากระทำการบูชาด้วย ดอกกันนิกา ท่านไหนเคยเห็นดอกกันนิกาบ้าง นะมันจะเป็นดอกช่อเล็กๆก็จะมีสีเหลืองๆนิดหนึ่งอยู่ ข้างในช่อ เขาเรียกว่าดอกกันนิกา นี่ก็ได้การ กระทำการบูชาในคราวครั้งแรกก่อน ท่านบอกว่าในบุญด้วยบุญกรรมนั้นท่านได้ท่องเที่ยวไปไปมามา ในสุคตินั่นเอง ในการ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ มาถึง พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ซึ่งเป็นองค์ ซึ่งเป็นองค์ที่อุบัติเกิดขึ้นก่อนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมของพวกเรา ท่านก็ได้บังเกิดในเรือนที่มีตระกูลในกรุงพาราณสี ในเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มี น่าจะมีอายุพระชนพระชนมายุได้ประมาณ สองหมื่น ปีนะ นะ แต่ว่า มานพท่านนี้ก็ เกิดไม่ทันหรอกเกิดไม่ทัน เกิดมาก็พระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานแล้ว ได้กระทำการบูชา ด้วยแผ่นอิฐ ที่เป็นทองคำ นะเขาในสมัยนั้นก็จะมีการสร้าง สถูปเจดีย์บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ก็ชาวเมืองก็เลยพากันสร้างสถูปเจดีย์ นะก็ท่านก็เป็นเจ้าภาพ ถวายอิฐทองคำเอาไว้ที่รากฐานของเจดีย์ มีค่าแสนหนึ่ง ค่าเงินสมัยนั้นก็แสนหนึ่งก็ถือว่ามากโขแล้ว เอาไว้ที่ไหนที่ฐานของเจดีย์นั่นแหละ ก็เลย ทำเสร็จแล้วก็ตั้งความปรารถนาว่า ด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออก แห่งบุญกรรมนี้ ขอสรีระของเรา จงมีวรรณะเป็นเหมือนสีของทองคำ ท่านเกิดมาจึงได้ชื่อว่า กาญจนะ ไม่ใช่กัจกัจจานะนะ กัจจานะนี่เป็นเป็นชื่อโคตรของท่านนามสกุลของท่าน ชื่อจริงๆนะชื่อกาญจนะ แปลว่าทองคำท่านได้ท่องเที่ยวไปใน หลังจากตายแล้วเนาะตายในศาสนาหรือว่าตายจากภพนั้น ที่เกิดเจอ ที่ได้กระทำบุญมีแผ่นอิฐทองคำ ก็ได้ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อยู่ในสุคติภูมิ เราจะเห็นได้ว่า ไม่เคยตกทุกขติภูมิเลย ผ่านพระพุทธเจ้ามากี่องค์แล้วนี่ สามองค์แล้ว ไม่เคยไปทุกขติเลย นะ ด้วยบุญกรรมที่สร้างสมมาใน ศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ เป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างหนึ่ง บุคคลใดก็ดี ได้สร้างกุศลสมภารไว้ใน พระศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยอานุภาพ ท่านบอกว่า พระพุทธเจ้านี่มีอานุภาพเป็นอจินไตย เป็นอจินไตย แม้ท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ย พระพุทธคุณพุทธานุภาพก็ยังเป็นอจินไตยอยู่นะก็ยังมีอยู่ ถ้าใครได้ ระลึกถึงท่านบ่อยๆเนี่ยก็สามารถเป็น เหตุเป็นปัจจัยหรือว่าเป็น เป็นเครื่องป้องกันได้ ในคราวตกทุกข์ได้ยาก ยกตัวอย่างนิดหนึ่ง มีเด็กน้อยคนหนึ่ง เขาจะ สวดอยู่เสมอเสมอเวลาก็ตกอกตกใจอะไรมา ก็จะบอกว่านะโมพุทธัสสะ ท่องอยู่เป็นประจำประจำนะโมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันนี้ยังยาวยาว เอาสั้นๆว่านะโมพุทธัสสะ นี่แค่แค่นี้สั้นๆในคราวหนึ่ง ไปนอนอยู่หน้าอยู่นอกเมืองเข้าเมืองไม่ได้ นอนอยู่ใต้ ธูป เกวียน ไปกับพ่อ พ่อเข้าไปในเมืองออกมาไม่ได้ ตัวเองก็เลยนอนอยู่ข้างนอกนอกเมืองใต้เกวียน ยักษ์ก็มาหากินพอดี มาเจอเด็กน้อยก็หวานปากเลยจะได้กินเด็กน้อย พอยื่นมือเข้าไปจับเท่านั้นแหละจับขาเด็กน้อย มันก็จะดุ้งตื่นขึ้นมาพอจะดุ้งตื่นเด็กน้อยก็นะโมพุทธัสสะ ปรากฏว่า สรีระเป็นของร้อน ยักษ์จับขาอยู่รีบปล่อย เหมือนกับจับถ่านไฟร้อนๆยักษ์ปล่อยมือ นะคนที่สองบอก คนที่สองนี่เป็นเป็นเพื่อนยักษ์ตัวที่สองเป็นเพื่อน ก็เตือนแล้วนะเตือนว่าเด็กน้อยคนนี้มีอานุภาพมากอย่าไปยุ่งนะ แต่ยักษ์คนหนึ่ง ไม่ได้เราจะกินเด็กน้อยคนนี้ว่าอย่างนั้น ก็ไม่เชื่อก็เจอพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้า แค่ว่านะโมพุทธัสสะนี่ เอาละดันได้ วนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในพุทธันดร พุทธันดรหนึ่ง ก็ได้มาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าของเรา ก็ได้ไปบังเกิดในเป็นลูกของปุโรหิต เป็นลูกของปุโรหิตปุโรหิตนี่เป็น เป็นพล เป็นปุโรหิตของพระเจ้า จันทปัชโชต นะคือพ่อของพระมหากัจจายนะเนี่ยเป็นปุโรหิต ปุโรหิตใน พระเจ้าจันทประโชติอีกเมืองหนึ่งชื่อว่ากรุงอุเชนี ในวันที่ท่านคลอดออกมาเนี่ยท่านมีวรรณะเหมือนกับทองคำเลย เหมือนกับที่ท่านตั้งความปรารถนาไว้ว่า ข้าพเจ้าเกิดในที่ใดๆก็ให้สีผิวของข้าพเจ้า เหลืองเหมือนทองคำ ท่านเกิดมาก็ ทำบุญยังไงก็ได้อย่างนั้นเลย สำเร็จตามความปรารถนา พอคลอดออกมามีสีเป็นทองคำแล้ว แม่ก็เลย คิดว่าลูกของเอาลูกของเรานี่ เอาชื่อมาด้วย ก็เลยตั้งชื่อว่า กาญจนะมานพ กาญจนะแปลว่าทองคำ นะ ท่านได้เจริญไว้แล้วได้เรียนจบไตรเพท โดยล่วงไปแห่งบิดาหมายก็ว่า เรียนกับพ่อนั่นแหละ เรียนวิชาโหราศาสตร์ต่างๆที่ว่าปุโรหิตนั่นนะเรียนกับผู้เป็นพ่อ นะพอพ่อตายไปก็ ตัวเองก็เลยเป็นปุโรหิตแทนซะ นะพระเจ้าจันทประโชติก็ตั้ง กาญจนะมานพนี่เป็นปุโรหิตแทน ในสมัยต่อมาไม่นานหรอก ท่านพระพุทธ พระเจ้าจันทประโชติก็ได้ทราบ การเสด็จอุบัติแห่งพระพุทธเจ้า รู้ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ได้ ส่งสารไป บอกว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ ส่งสารไปหากัญจนะมานพนี่นะ บอกว่าท่านอาจารย์ท่านจงไปที่นั้น กราบเรียนให้พระศาสดาทรงทราบคือจะส่งปุโรหิตไป ไปหาพระศาสดา นะ ก็ส่งไปอย่างนี้ ไปกี่คนไปแปดคนไปเฝ้าพระศาสดา พระศาพอไปเข้าเฝ้าพระศาสดาก็ พระพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้ให้ท่านฟัง นะ พอแสดงธรรมเสร็จ คนเจ็ดคนแปดคนเนี่ยแปดคนเนี่ย ได้ดำรงอยู่ใน เป็นพระอรหันต์เลยเป็นพระอรหันต์ได้ฟังธรรมจบเป็นพระอรหันต์ก็ขอบวช ได้บรรลุปฏิสัมภิทาสีด้วย ได้บรรลุ ปฏิสัมภิทาสีก็ขอบวช นะให้พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ ประทานการอุปสมบทให้ พระองค์ก็เลยเหยียดฝ่าพระหัตถ์ออกไปพระตรัสว่า จงเป็นภิกษุมาเถิด เป็นเอหิภิกขุเป็นการบวช ในขณะนั้นนั่นเองภิกษุเหล่านั้น พอประทานการบวชภิกษุเหล่านั้นก็เลย มีผมกับหนวดนี่นะ ผมยาวหนวดยาวเนี่ย ก็ เหลือ เกลี้ยงเกลาเลยแหละมีมีผมหนวดเพียงสององคุลี ทรงไว้ทรงบาททรงจีวรที่สำเร็จด้วยฤทธิ์ เป็นเหมือนพระเถระที่มีพรรษาตั้งหกสิบพรรษาตั้งร้อย พระเถระก็เลยประนมมือของตนแล้ว บวชแล้วนะได้ประนมมือของตนแล้วกราบทูลกับพระศาสดา พระเจ้า โชติเนี่ยปรารถนาจะบังคมพระบาท พระองค์แล้วก็ปรารถนาจะทำ นี่มาทูลเชิญอย่างนี้ ตอนแรกให้มาทูลเชิญนะทูลเชิญโดยเพศมนุษย์เพศฆราวาสธรรมดา พอได้ฟังธรรมก็บวชเลย พอบวชแล้วก็เลย ทูลเชิญพระศาสดาไปเมืองอุเชนีกรุงอุเชนี นะ พระศาสดาก็เลยบอกว่า ภิกษุเธอนั่นแหละ จงมีตน เป็นที่แปด ไปในที่นั้นหมายความว่า เราไม่ไป เราจะให้พวกเธอกลับไปเราจะให้พวกเธอไป จะให้พวกเธอดีไปแสดงธรรมกับพระเจ้าจันทประโชติแทน พระเจ้าจะไม่เสด็จไปว่าอย่างนั้น นะ เมื่อพวกเธอไปแล้วพระราชาก็จะใส พระเถระมีตนเป็นที่แปดไปในที่นั้น ยังพระราชาให้เลื่อมใสก็ได้แสดงธรรมให้พระเจ้าจันทประโชติให้เลื่อมใส ให้ประดิษฐานพระศาสนาไว้ ในแคว้นอวันตี ก็กลับมาเฝ้าพระศาสดาตามเดิมอีกเพราะว่าไปประกาศพระศาสนาแล้ว จริงๆ พระเจ้าทราบ พระมหากัจจายนะเนี่ย ส่งพระมหากัจจายนะไปก็เพียงพอแล้วที่ชาวเมืองมีพระราชาเป็นต้น จะสามารถเลื่อมใสได้จะสามารถประดิษฐานพระศาสนาได้ในแคว้นอวันตี เห็นเหตุนั้นพระองค์จึงไม่ไป ไม่เสด็จไป นะ เอาละเมื่อกลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้าตามเดิมอีก ท่านบอกว่าท่านบรรลุอรหัตผลอย่างนี้แล้วพระศาสดาได้ทรงตั้งไว้ในตำแหน่งอันเลิศ พระดำรัสว่าภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุผู้สาวกของเราผู้จำแนกอัฏฐะที่เรากล่าวโดยย่อให้พิสดารนี้ มหากัจจายนะเป็นผู้เลิศ ท่านได้รับตำแหน่งเป็น เรียกว่าเอตทัคคะได้รับการแต่งตั้ง โดยสมความปรารถนาแล้ว ที่เพราะที่ท่านตั้งความปรารถนาไว้ ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าปทุมุตตระหรือว่าสุเมธะ น่าจะเป็นพระพุทธเจ้าสุเมธะ พอท่าน ได้รับตำแหน่งอย่างนั้นก็มาเลิกมาระลึกนึกถึงกรรมของตนเองก็เลยจะประกาศปุพพจริยา ปุพพจริยาของท่านไว้ว่าท่านทำอะไรไว้ ท่านก็ก็เล่าให้ฟังบอกว่า ท่านทำอะไรไว้บ้างอย่างที่อาตมาอ่านไปนี่แหละ บูชาพระเจ้า ขณะที่เป็นวิทยาธรบูชาเครื่องบูชาคือดอกไม้ แล้วก็บูชาด้วย ก้อนอิฐทองคำที่สถูปเจดีย์ นี่ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านได้ สมความปรารถนา วันนี้เราท่านทั้งหลาย นะก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่เราจะได้ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยอามิสบูชาบัตรบูชา ก็สมควรแก่เวลาแล้วขอ จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้สาธุสาธุสาธุ